แม่เราสูตรไปได้มายังไงอะคะตัวเนี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรโบราณก็คือทำกินก่อน
เริ่มแรกเลย ทำกินก่อน
อ่าทำกินทำกินก็คือให้พี่ให้น้องกิน
จ้ะ
ตอนนี้เขาก็บอกรสชาติอร่อยขายเลย
อ๋อ
ทีแรกก็ไม่ก้ำกึ่งพอทำแล้วก็โอ
อ๋อโอเคเลยเป็นบัตรคิวเลยค่ะคุณผู้ชมทุกวันนี้นะคะฟังไปเลย
ใช่ใช่ ชอบทำอาหารให้ให้พี่น้องกิน
อ๋อ
วันหยุดต้องทำอาหารแต่ละวันก็ไม่ซ้ำกันก็คือจะเป็นอาหารทำให้พี่ลูกๆหลานๆกิน
ค่ะ
เชิญค่ะ จ้า อ๋อ ลาบหมูลาบเป็ดไทยโบราณค่ะพี่นะสี่สิบห้าสิบได้เลยค่ะ
อันนี้ลาบหมูไหมคะ
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวเราต้องพักแป๊บนะคะแป๊บเดียว
มาชิม อืม กรอบ มันกรอบมาก รู้ได้ไหมขายดีขนาดนี้ อร่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ ฝนตกนะคุณผู้ชมวันนี้ตักอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ อยู่ตลาดคลองถมตาคีค่ะนะคะฝนตกเลยไม่หยุดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังรินๆเนาะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านลาบสูตรโบราณนะคะ เป็นบัตรคิวคนลุมแบบลุมร้านเลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมขายดีมากๆค่ะคุณผู้ชมใครมาเนี่ยคือต้องมาจับบัตรคิวค่ะไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะร้านนี้เลยค่ะอ๋อต้องจับบัตรคิวก่อนนะคะ ลูกค้าคือเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราหาหาจุดยืนก่อนค่ะ หาจุดยืนนะคะ น่ากินมากๆค่ะ ต้องจับบัตรคิวก่อนนะคะ นี่จับบัตรคิวก่อนนะคะ ได้คิวที่
ไม่ใส่เครื่อง
หกนะคะเก้าเก้าเก้าค่ะเก้าค่ะ
ลาบหมูโบราณไม่ใส่เครื่องเทศ
จับบัตรคิวก่อนค่ะพี่
วันนี้มาถึงนี่เลยใช่ไหมคะ
มาถึงนี่เลยค่ะมาหาอะไรอร่อยอร่อยขอบคุณค่ะ
เป็นแฟนคลับอยู่
เจอบัตรคิวก่อนค่ะคุณผู้ชมจับบัตรคิวก่อนนะคะ แล้วก็นี่แม่จะมีข้าวเหนียวมีเลือดนี่ด้วยนะนี่ เลือดนี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
แล้วก็มีผักเครื่องเคียงให้นะคะ
หกค่ะ
เลือดนี่เอาไปราดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเอาไป
กินแบบดิบๆได้เลยใช่ไหมคะ
ไป แยกได้ผสมได้
อ๋อแยกได้ผสมได้นะเนี่ยคุณผู้ชมนี่
เป็น
รับข้าวเหนียวไหมคะอุ้ยแม่เขาเป็ดหมูสองลืม
อืม
หมูสอง จ้า
นี่เป็นหมูค่ะ
หมูนะคำโตๆลูก
ชิ้นโตๆเลยเครื่องในชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ชิ้นโตๆจ้าจ้าเต็มปากเต็มคำลูกอร่อย
เต็มปากเต็มคำเลย แม่หวัดดีนะคะ
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ อเพลินๆเลยวันนี้ฝนตกนะคุณผู้ชมบรรยากาศฝนตกแต่แม่ก็ไม่ผดไม่ถอยนะลูกค้าแม่ยังเยอะอยู่นะคะนี่
<laughs>
ลูกค้าทยอยเข้ามาหยิบบัตรคิวนะคะ ค่ะ
สี่สิบห้าสิบลูก ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ เป็ดนะคะจ้ะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
อันนี้เป็นหมูนะคะ ที่นี่จะมีวันอังคารวันเดียวนะคุณผู้ชมอยู่ในตาคีเลยนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ข้าวเหนียวหนึ่งนะลูก
ผักฟรีค่ะ แล้วก็มีเลือดค่ะทางร้าน
หอยตัวเล็กหกสิบค่ะ เป็ด โอ้ห้าสิบ หอยตัวเล็กค่ะ เป็ดห้าสิบข้าวเหนียวรับไหมลูกตัวเล็ก
จ้ะมาก็หยิบบัตรคิวนะคะ
อ่า เป็ดนะคะเป็นเนื้อเป็ดค่ะ
อืม เป็นเป็ดแบบ
เป็นเครื่องในเป็ดนี่นะคะจ้า
เครื่องในเลยค่ะ ฉ่ำๆ
จ้า
เป็นสูตรโบราณ
จ้าไม่ใส่เครื่องเทศนะลูก
นะคะ อ๋อ ไม่ใส่เครื่องเทศนะคะแม่ค่ะ
จ้า ครับ
ลาบเป็ดขายดีนะคุณผู้ชม เอาจริงๆก็ สองเมนูนี้ก็คือขายดีทั้งคู่เลย
ข้าวเหนียวไม่รับนะคะจ้า ห้าสิบ
ลูกค้าเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชมอ้อมหน้าอ้อมหลังเลยแต่ว่าต้องจับบัตรคิวนะ
ค่ะคุณพ่ออะไรคะ เป็ดสี่สิบห้าสิบคะ
ตามบัตรคิวค่ะ จะได้แบบ
ค่ะเป็ดเป็ดหมูนะลืม หมู โอ้เป็ดโอเคลืมจริง <laughs> แต่ใช่ใช่เพลินเลยหนู
มาซื้อได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงนะแม่เนาะ ถึงทุ่มครึ่ง
จ้า
จ้ะ ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทนะคะ
อีจ้ะ
ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบนะคะ
แล้วแต่กินนะจ้า
ถึงห้าสิบบาทค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เป็นเป็ดค่ะ
เป็ดจ้ะ
อืม อันนี้ถุงนี้แม่ตักสี่สิบเหรอคะ
ใช่ค่ะเนาะจะมีเครื่องในนะคะ
จ้ะ นี่เครื่องในให้ด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวรับไหมคะ
ห่อเดียวค่ะข้าวเหนียว
จ้า ห้าสิบจ้ะพ่อสักครู่นะคะพ่อนะจ้ะห้าสิบค่ะเนาะ ห้าสิบจ้ะ ไม่กินผักเลยนะ โอเคครับห้าสิบค่ะจ้ะขอบคุณครับมาพ่อมา เป็ดห้าสิบหนึ่ง
อันนี้เป็นเป็ดก็ขายดีนะคะ ตักกันไม่หยุดเลย แม่นี่เข้า เข้ากี่ปีแล้วอะคะแม่
สิบปีนะเนาะ
สิบปีแล้ว
จ้า แต่สักครู่นะหนูนะ จ้ะสิบปีลูก
ค่ะ
จ้าสี่สิบห้าสิบเลยค่ะลาบหมูลาบเป็ด
อืมผักสดๆนะคะ น่ากินนะคุณผู้ชม
ขอบคุณนะคะสี่ห้าหก <laughs> อะไรนะคะหนูรับอะไรดีลูก อยากจะสั่งได้นะคะลูกเล็ก จ้ะสักครู่หนึ่ง
เป็ดผสมกับหนังหมูค่ะ
จ้ะเดี๋ยวแม่อีกคิวเดียว
แต่ว่าไม่เอาตับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าคิวน้องแป๊บเดียวนะแม่นะ
ได้
พี่หยิบบัตรคิวยัง
ของไอ้ตัวเล็กค่ะขอบคุณนะลูก มาด้วยกันปะมาแล้วเนาะของแม่อะไรมั่งคะ
เอออย่างเดียวสี่สิบบาทเออแต่ว่าไม่เอาไม่เอาตับไม่เอาเครื่องใน
เป็ด เป็ดใช่ไหมคะ แม่ แม่เอาเครื่องในสี่สิบ
อ่าเลือกได้ด้วยค่ะแม่เดี๋ยวแม่ตักให้นะคะเลือกได้เลย
แล้วแม่ แม่รับข้าวเหนียวไหมคะ
อ๋อไม่จ้ะกินกับข้าว
แม่แม่เอาแม่เอาเครื่องในนะแม่นะ
เออไม่เอาเครื่องใน
จ้าได้ครับ
ผสมหนังหมูหน่อยก็ได้
ได้ครับได้ครับ อันนี้นะต่อไปนี่หนังหมู
อื ม ข้าวเหนียวจ้ำนะแม่นะ
จ้า
<laughs> แซ่บเลย
แซ่บค่ะ
อืม
หนังหมูน่ากินค่ะหั่นเองลูกไอ้หนู
อืม
หั่นเองลูกทำเองหมดจ้ะ
หั่นเองค่ะ
โอ้ผักแพ้วด้วยนะ
ครับ ของแม่จ๋าค่ะจ้ะเชิญค่ะขอบคุณนะแม่นะหมูหรือเป็ดครับพ่อ
มีหมูกับเป็ดค่ะพี่
หมูหมูนะคะ จ้ะ หมูสี่จ้ะ ป้าเดี๋ยวเอาของขึ้นด้วย เตรียมเครื่องด้วยแล้วข้างหลังหน้าเป็ด จ้ะ สี่สิบห้าสิบได้เลยค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
อันนี้หม้อสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ย ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่ะ จ้ะเอาหมูหรือเป็ดคะหมูสี่สิบห้าสิบคะ จ้ะหมูสี่นะคะได้เลย
ไปแล้วค่ะ น่ากินมากค่ะ
ลาบหมูลาบเป็ดไทยโบราณค่ะ สี่สิบห้าสิบได้เลยพี่รอแป๊บนะคะแป๊บเดียว
บรรยากาศหน้าร้านนะคะ โอ้
ขอบคุณนะคะ
ผักชีค่ะ
จ้ะหมูแล้วคะจ้ะของหนูสี่สิบใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะแม่นะสักครู่เดียวค่ะ เห็นนะคะ จ้ะลาบหมูลาบเป็ดค่ะ สี่สิบห้าสิบได้เลยค่ะแม่ ของไอ้ตัวเล็กค่ะสี่สิบนะคะอ๋อได้เลยค่ะสี่สิบเลือดหนึ่ง ใส่ถุงด้านนี้ด้านนี้เลยแม่ป้า มีถุงอยู่ เลือดเหรอคะหนู
แม่แล้วสูตรไปได้มายังไงอะคะตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นสูตรโบราณก็คือทำกินก่อน
เริ่มแรกเลย ทำกินก่อน
อ่าทำกินทำกินก็คือให้พี่ให้น้องกิน
จ้ะ
ตอนนี้เขาก็บอกรสชาติอร่อยขายเลย
อ๋อ
ทีแรกก็ไม่ก้ำกึ่งพอทำแล้วก็โอ
อ๋อ โอเคเลย เป็นบัตรคิวเลยค่ะคุณผู้ชมทุกวันนี้นะคะ
ใช่ใช่
ฟังไปเลย
ชอบทำอาหารให้ให้พี่น้องกิน
อ๋อ
วันหยุดต้องทำอาหารแต่ละวันก็ไม่ซ้ำกันก็คือจะเป็นอาหารทำให้พี่ลูกๆหลานๆกิน
ค่ะ
เชิญค่ะป้าเลี้ยงให้
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ให้แล้ว
แน่นร้านเลยค่ะลูกค้า
จ้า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 ข้าวเหนียวกี่ห่อคะ ห่อเดียวนะ
ลาบหมูสี่สิบสองถุง
อ้าว จ้ะ หมู
สี่สิบสองถุง
สี่สิบข้าวเหนียวสองเหรอคะอ๋อข้าวเหนียวสองอ๋อสี่สิบสองค่ะค่ะ
ไม่ไม่ แยกถุง
ค่ะแยกชุดนะคะหมูลาบหมูสอง ลาบหมูลาบเป็ดไทยโบราณค่ะพี่นะสี่สิบห้าสิบได้เลยค่ะ
อันนี้ลาบหมูไหมคะ
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวเราต้องพักแป๊บนะคะแป๊บเดียว จ้ะหนูฉีกบัตรคิวได้นะคะ
สองถุงแยก
จ้ะจ้ะจ้ะไม่เป็นไรลูกไอ้หนูมือหนักเต็มเลยเนาะ <laughs> ดูดูอุ้ยกินหมดไหมนะ
สองมือ <chuckles> เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
เยอะมากเลย อ๋อเอออ่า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  กินหลายๆคนน่าอร่อยแฮะ ล้อมวงเนาะแบบคนสมัยก่อน ใช่ใช่
นี่ เครื่องแบบเน้น ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม รสหอมนะคะ
เย่แล้วเรา
แย่แล้วเรา <laughs>
จ้า
อืม
นะคะสี่สิบห้าสิบ
ต้นหอมค่ะ
ข้าวเหนียวนะบ๊อบ
อืม อืม อันนี้เป็นลาบเป็ดนะคะ
ลาบเป็ดจ้ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ หม้อสุดท้ายแล้วค่ะ ผักชีค่ะ เนี่ย จุก ๆ เครื่องเน้น ๆ กันไปเลย
หมูเป็ดไทยโบราณค่ะ
ลาบหมูเหรอคะ
จ้ามีหมูมีเป็ดค่ะ สี่สิบห้าสิบได้เลย สี่สิบห้าสิบเลยค่ะแม่
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ เครื่องแบบเครื่องเน้นๆเลยค่ะ
จ้าสี่สิบห้าสิบเลยค่ะแม่นะ อันนี้เป็ดค่ะแม่เป็ดค่ะสี่สิบห้าสิบ
มีเป็ดแล้วก็มีหมูค่ะพี่ สองอย่าง
เอาสี่พอค่ะ
จ้าหมูหรือเป็ดคะ
หมูค่ะ
พอ สี่สิบ
น่ากินมากค่ะ
ใช่จ้า
เอาข้าวเหนียวสิบบาท
นะมาค่ะคุณผู้ชม ลูกค้าแม่โคตรเยอะเลย <laughs> นี่ขนาดฝนตกนะคะ เออนะ มาร้านลาบนะคะ เกลียวทองนะคะ อยู่ที่คลองถมตาคีนะคะ มาชิมกันเลย คิวเยอะคิวแน่นขนาดนี้นะคุณผู้ชม นะอุ้ยสมุนพงสมุนไพรเขาแบบแน่นเลยนะเนี่ย นี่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  นะ โอ้โห ตับ หืมมาชิม หืม ตับ มันโตมาก หืมข้าวเหนียว อือหือ
ห้าสิบ
คุณผู้ชม
เอาโอเคหนึ่ง
รู้ได้ไหมขายดีขนาดนี้ อร่อย
ได้ค่ะ
หืม เครื่องเทศอะแม่เขาใส่เยอะเธอ มันเลยแบบ อร่อย เป็นเครื่องแบบ มันไม่ใช่ทั่วไปอะที่เรากิน อื้อหือ
แม่บอกว่าเป็นลาบไทยโบราณ
เด็ด อืมเวลาทำมาแล้วเครื่องเขาแม่ดูดิดูดิ เหมือนเครื่องเขาจะคั่วแบบ เน้นๆเลยอะเนี่ย อืม อืม ชอบชอบเด็ดจริง อือหือ อืม ได้ โคตรเด็ด ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นี่เป็นหนึ่งร้านอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดคลองถมตาคีเนาะขนาดฝนตกไม่ยังขายดีขนาดนี้คุณผู้ชมจริงๆถ้าฝนไม่ตกนะแม่ไม่ได้มีเวลามาแบบมาคุยกับเราเลยเนาะคือขายดีมากๆนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวตาต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ร้านลาบของแม่อร่อยเด็ดมากเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ